สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ ก็วันนี้มาออกมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมนะครับ ฟ้าก็ลองคึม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 อยู่นู่นนะครับ ก็แวะมาดูก็กอไผ่ใกล้ๆนี่ ฟ้าแล้วครับลังหนึ่ง ลังไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าลองลนดูแล้วหัวน้ำปิดตา นะกะว่า จะเอาเลยครับ แต่ว่าก็ที่ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆกันแหละครับ ดูครับ กอไผ่หนาม นั่นแหละพี่น้อง โอ้ย นะครับ มีมเราก็จะอยู่ข้างในนู่นแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอถังแป๊บนึงครับ เจอมิมหอยโข่งรังนึงครับ ต่ำๆเดี๋ยวจัดไปครับผม นะนั่นแหละครับหัวหน้าแจ่มจัดลั่นเลยครับ นี่ครบแล้ว เอานี่แหละพี่น้องครบแล้วครับ โอเคผม โอเคครับผมเดี๋ยวตัดกันเลยครับไม่รอช้าครับฝนก็ลืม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 นะครับ ไปครับผม อันนั้นแหละพี่น้องในเมื่อไม่หนีครับ หมุนน้ำอุ้มครับจัดไป หลังนี้เห็นไว้ตั้งนานแล้วครับ หลายเดือนด้วยกันเลยเนี่ย เอา เดี๋ยวมาจัดกันครับ เอาตะกร้าแป๊บนึง เอานั่นแหละพี่น้องโอ้ก็อยู่นานอยู่ทนนะครับ ตั้งแต่มาตีผึ่งหลวงตั้งนานนะครับก็ยังอยู่อยู่นะ จากรังน้อยๆครับเดี๋ยวนี้ขยายใหญ่แล้ววิ่งใส่ได้มีกีเนี่ย เชิงห้าวเชิงห้าวครับ <laughs> จัดไปด้วยบวบครับ <laughs> หัวน้ำปิดตาดีครับมองเห็นเลยแหละ นะครับแต่ว่าล้นนานๆจังหน่อยก่อน โอเคครับ ยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเอาลงมาเลยครับ อันนี้พี่น้อง หัวน้ำบึ้มๆครับ เดือนห้าเกินแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับผม เอาละพี่น้องนั่นนะครับก็ลังหอยไว้กับพื้นครับเขาก็เริ่มที่มาจับแล้วเดี๋ยวดูต่อไปครับว่า เขาจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆมาดูกันเริ่มจับแล้วครับ โอเคไปต่อครับผม เอานู่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเอาครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องนะครับน้ำนิดนึง แมวรังครับรังก็เอาไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ โอเคไปต่อครับผม เอาหน่อยนะพี่น้องหอยโข่งครับ เอาแต่จัดกันเลยครับ ค่ำแหละ เอาแต่พี่น้องเนาะยังเป็นรังกระดาษขาวอยู่เลย ก็คือที่ปล่อยเขาไว้แหละครับ ไปนะครับผมหารังใหม่ นะครับรังไม่ใหญ่ได้เลยครับ เอาละพี่น้องก็ค่ำแล้วครับผม ก็ว่ากะว่าที่เดินทางกลับบ้านแหละ ก็มาสำรวจดูพื้นที่ไว้คร่าวๆนะครับว่า เอ๊ะมันเริ่มที่มาลงหรือยังนะครับ แต่ก็มาดู ก็ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ป้าไปทั้งหมด ได้มาสี่ลัง เห็นอีก สองแต่ไม่เอา นะครับเพราะว่าหนึ่งมันอยู่สูงแล้วก็ลังไม่ใหญ่ อีกหนึ่งก็อยู่สูงแต่ว่า อยู่กับหนามไม่เอาดีกว่านะครับขี้เกียจ เนาะก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปหาผึ้ง สั้นๆนะครับหาผึ้งมิ้ม เนาะมาเดินดู กับป่าเดิมๆที่เคยเดินนี่แหละครับ ยังไงก็ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่กำลังหัดตีผึ้งตีมิ้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่าน ไม่มีความพร้อมนะครับอย่าไปตีนะครับ ถึงมันจะตัวเล็กนะครับแต่ว่า พิษภัยของมันก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันสำหรับคนที่แพ้นะครับ ก็ไปหาดูคลิปของเซียนผึ้งหลายคนที่ เขาตีแบบ พิสดารพิสดารนะครับก็อย่า อย่าไปหาทำดีกว่าครับเพราะว่าถ้าต่อยขึ้นมาแพ้ขึ้นมานะครับ ถึงขั้นชีวิตคือกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม รักษาสุขภาพชีวิตด้วยครับผม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ยังไงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนกระบะวันนี้สวัสดีครับผม